พี่บุ๊คขอนำคลิปที่ได้อัดไว้เป็นช็อตสั้นๆนะคะ มารวมกันเป็นคลิปยาวนะคะ ลองไล่ดูนะ ราศีที่เตรียมรับทรัพย์ที่สุดนะคะ ราศีอะไร ราศีมีนนะคะ เตรียมรับทรัพย์นะ ต้องทำยังไงบ้าง ต้องทำยังไง ได้ไพ่เป็นสองไม้เท้านะคะ มันบอกว่าต้องทำงานนะตัวเองรับทรัพย์ยังไงเนี่ย เรียกว่าได้เงินจากการทำงานนะ ใครมีหุ้นส่วนสามารถทำได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องทำคนเดียวนะคะ มีหุ้นส่วนจะดีมากนะคะ แล้วการงานอะไรที่เราต้องติดต่อ ต้องสัมพันธ์ ต้องออกเดินทางนะคะ ยิ่งเฉพาะกับชาวต่างชาติจะยิ่งดีมากเลยนะคะสำหรับราศีมีนค่ะ ราศีที่งานรุ่งคุ้มค่าเหนื่อยที่สุดนะคะ ราศีไหนงานรุ่ง ราศีกันค่ะงานรุ่งนะคะ ต้องทำยังไง ได้เป็น King of Wands อู้อย่างเงี้ยงานเนี่ยจะโดดเด่นมากเลยนะคะ เพราะว่าคุณเก่งในการบริหารจัดการที่ดีเลยนะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ คุณไม่เหมาะกับการลงมือปฏิบัติ แต่คุณเหมาะกับการบริหาร เพราะว่างานเนี่ยคุณจะลงรายละเอียดลงดีเทล แล้วก็จะเรียกว่ารับผิดชอบงานอยู่เสมอนะคะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนราศีกันนะวันนี้นะคะ หายเหนื่อยจริงๆ ราศีที่ความรักเบ่งบานที่สุดค่ะ ฟืบราศีกุมนะคะ ความรักเบ่งบานที่สุด ดูซิทำอย่างไร อย่างนี้นะคะ ความรักเบ่งบานเนี่ย เพราะว่า อดีตปัญหาเนี่ยเราเคยมีความไม่เข้าใจกันนะคะ และตอนนี้ปัญหามันได้เริ่มคลี่คลายไปแล้ว ด้วยตัวเวลาดีกว่านะคะ กาลเวลามันคลี่คลาย แปลว่าแฟนคุณอาจจะเข้าใจผิดในตัวคุณนะคะ หรือคุณอาจจะไม่เข้าใจแฟนนะ แต่พอการเวลามันพิสูจน์แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรนะคะ คุณก็ยังเป็นคนดีเหมือนเดิมนะคะ เขาก็ยังดีสำหรับคุณเช่นกันนะคะ คนราศีกุมยินดีด้วยนะคะ วันนี้ความรักเบ่งบานดีมากนะคะ ราศีที่เจ้าเสน่ห์ที่สุดนะคะ คือราศีเมษค่ะ ราศีเมษเสน่ห์แรงสุดนะ ดูซิเสน่ห์ด้านอะไรเนี่ย เสน่ห์เหรอคะ เสน่ห์เนี่ยมันต้องบอกแบบนี้นะคะ เสน่ห์ของราศีเมษเนี่ยจะเป็นเสน่ห์ที่เวลาคุณทำอะไรเนี่ยคุณจะจริงจังดุดันนะคะ แล้วก็ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมทิ้งงานคือเสน่ห์หลักของคุณนะคะ แต่วันนี้ต้องบอกว่า บางครั้งช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณอาจจะยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะ อาจจะลังเลนะ ต้องละทิ้งความลังเลไปนะคะ กลับมาใช้พื้นฐานนิสัยเดิมของชาวราศีเมษนะคะ ที่จริงจังต่อการงานหรือไม่ว่าจะทำอะไร คุณก็จริงจังนะคะ เสน่ห์ของคุณต้องบอกแบบนี้นะ อย่าลังเลนะ ราศีไหนมีโชคมีลาภคะ ราศีกันนะคะ มีโชคมีลาภนะ ต้องทำยังไง ราศีกันนะคะ ต้องบอกว่าโชคลาภของคุณเนี่ยจะดีโดยเฉพาะคุณออกเดินทางนะคะ ถ้าคุณไปเที่ยวหรือไปทำบุญนะคะ ที่มันเป็นสถานที่ใกล้น้ำนะคะ เรียกว่าโชคลาภคุณจะมานะคะแต่อย่าเก็บตัวนะคะ ต้องออกไปข้างนอกนะ โชคลาภถึงจะมานะคะ อาจจะไปวัดนะคะ เช่นวัดหลวงพ่อโสธรที่ใกล้น้ำนะคะ ลองดูนะ ราศีที่แฮปปี้ที่สุดนะคะ จะเป็นราศีสิงห์นะคะ แฮปปี้ที่สุดนะ ดูซิมันแฮปปี้เรื่อง แฮปปี้ต้องบอกแบบนี้นะคะ แฮปปี้ของคุณเนี่ยเพราะว่าคนราศีสิงห์เป็นคนที่บ้างานมากเลยนะคะ ขยันในการทำงาน เป็นคนที่มีความสุขกับการทำงานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่กล้าที่จะต่อกรกับเรื่องที่มันไม่ถูกต้องนะคะ แต่ว่าคุณแฮปปี้กับการที่คุณต่อสู้และคุณชนะนะคะ ไม่ว่าจะเหนื่อยยากเพียงไรนะคะ ไม่ว่าคุณจะเหลือตัวคนเดียวนะ คุณก็ยังมีความสุขที่ยืนหยัดในความถูกต้องนะคะ คนราศีสิงห์คะ เมื่อดูครบหมดแล้วนะคะ ก็จะมีราศีกันที่โชคดีนะคะ ได้2เด้งนะ แต่ว่าบางราศีก็จะไม่มีชื่อของตัวเองเลยนะคะ การดูดวงนี้เราก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเป็นแผนที่ชีวิตนะคะ ก็ดีใจด้วยสำหรับคนที่มีราศีที่โชคดีนะคะ แต่คนที่ไม่มีก็อย่าเสียใจไปนะคะ มันต้องมีวันหนึ่งเป็นของเราบ้างนะคะหรือไม่ต้องสนใจเลยนะคะ อยากมีอยากเป็นอยากทำอะไรลงมือทำด้วยตนเองเลยนะคะ ลิขิตฟ้ายังไม่เท่าลิขิตตนนะคะ ถ้าอยากดูดวงก็ไปที่ติดต่อไปที่ ID Line นะคะ หรือเข้าไปที่ app ดวง 360 ก็ได้นะคะ พี่บุ๊อยู่ในนั้นนะ ไว้เจอกันในวันต่อๆไปค่ะ